กับเรื่องความรักของน้องเพลงเป็นยังไงฮะ
ในวันนี้ก็เราได้ลดสถานะค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
พอบอกสาเหตุได้ไหมฮะน้องเพลงว่าเกิดจะเกิดอะไรขึ้น
เพลงว่าพอเราเดินทางมาอยู่ในความสัมพันธ์เจ็ดปีอะค่ะ เพลงว่าคำว่า หมดรักอาจจะมีได้ แต่เพลงพูดเสมอค่ะว่าความรักของเพลงตั้งอยู่บน ความรักความเข้าใจการให้เกียรติแล้วก็อะไรที่ทำแล้วบั่นทอนความรู้สึกกันอย่าทำ เพลงพูดย้ำเสมอค่ะว่า เมื่อวันหนึ่งถ้าเราหมดรักหรืออาจจะรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนไปขอแค่อย่างเดียวขอแค่เดินมาบอกกันตรงๆเพลงเคารพว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รักกันแล้วเพลงเพลงเคารพความรู้สึกนั้นแล้วเพลงยินดีที่จะยินดีที่จะเข้าใจ เพียงแต่ว่า บางครั้ง บางครั้งก็อาจจะ อาจจะละเลย
อันนี้คือผ่านการตกลงทั้งสองคน ว่าเราจะลดสถานะลง
ใช่ค่ะ
ใครใครเป็นคนเริ่มเริ่มก่อนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเรามีการพูดคุยกัน
ใช่ใช่ เออเรา
น่าจะ
เราคุณเป๊ก
ใช้ระยะเวลานานไหมฮะกว่าจะตัดสินใจกันอย่างนี้กัน
สำหรับเพลงเพลงไม่ได้ตั้งตัวค่ะ
แสดงว่าเขาตั้งเข้ามาเลย
คือ เขาเป็นคนเอ่ยปากก่อน
เขาเขาเป็นเขามาพูดก่อน
ตอนนั้นใจเราเป็นยังไงครับพอเขาเอ่ยคำนี้ออกมา
เพลงว่าไม่มีใคร เพลงเพลงเรียนตรงๆว่าเพลงไม่ได้เผื่อใจไว้ค่ะแต่ว่า เพลงเพลงรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้และไม่ใช่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับท่านอื่นๆเพียงแต่ว่าเพลงไม่ได้เผื่อใจไว้สำหรับตัวเองเท่านั้นเอง
ตอนนั้นมันช็อกไหมครับ
อยู่แล้ว
เพลงเพลงได้ถามไหมว่าสาเหตุจากอะไรถึงจะถึงคัด
อืมเพลงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะเพลงว่า กว่าที่เราจะ ได้ข้อสรุปอะไรหลายๆอย่างมันก็มันต้องมีการพูดคุย
แสดงว่าคุยกันเคลียร์มาหลายรอบแล้ว
ครั้งเดียว
เรื่องเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานหรือยังที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อในวันที่ตามที่ข่าวเคยออกมาค่ะว่าเรา เราไม่ได้มีรูปคู่กันมาหลายเดือนแล้วในวันนั้นนะคะมันเป็นการพูดคุยว่าไม่พร้อมขอเวลา เพลงเพลงเคารพตรงนี้เพราะเพลงรู้สึกว่าเราอยู่ในวัยที่ เราอายุยี่สิบเก้าอ่ะมันไม่แปลกเลยถ้าเกิดวันหนึ่งเราอาจจะไม่พร้อมเกิดคำว่าไม่พร้อมขึ้นแล้วเพลงก็ เขาเรียกเพลงเคารพสิ่งนั้นแล้วเพลงรู้สึกว่าเราก็แค่ถอยออกมาเพราะว่าถ้าคำว่า postpone เนี่ยเพลงมองว่าเราเลื่อนงานแต่งออกเนี่ยมันเลื่อนไปแล้วจัด วันที่พร้อมได้เพียงแต่ว่าสิ่งที่เพลงเข้าใจและสิ่งที่ คุณเป๊กพูดอาจจะไม่ได้ตรงกันเราเข้าใจไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ
อย่างวันนี้วันนี้น้องเพลงได้คำตอบหรือยังครับสิ่งที่เราช็อกมากับสิ่งที่มัน
มันมันก็คืออย่างนั้นแหละค่ะก็คือเราเราเราลดความสัมพันธ์เพราะว่า ความรักมันคงเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว
เออ
มันมันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องไหมครับ
เพลงคงตอบได้แค่ว่า ถ้าความรักเปลี่ยนไป ขอแค่เดินมาบอกเพลงก่อนที่จะทำให้เราบั่นทอนความรู้สึกเพราะเพลงเชื่อว่าในวันที่เรารักกันเรารักกันจริงๆอย่างน้อยความรักที่เพลงมีเพลงรักจริงๆเพราะฉะนั้นอย่างน้อยในวันที่เราเดินจากกันถ้าเราให้เกียรติกันเรายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
อืม เพลงเพลงเสียใจหรือเสียดายไหมกับกับกับคำกับคำว่าหมดรักที่มันเกิดขึ้น
เสียใจกับความรักครั้งนี้ไหมเพลง
เพลงว่าถ้าเพลงตอบว่าไม่เสียใจเลยหรือไม่เสียดายเลยมันคงเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
เป็นยังไงคะจิตใจเราเพลง
ก็ได้มีโอกาสหันกลับมารักตัวเองแล้วก็ได้รู้ว่าในวันที่เราต้องเดินข้ามผ่านอุปสรรคอีกครั้งหนึ่งในชีวิตใครคือคนที่อยู่คือคนที่อยู่ข้างเราจริงๆแล้วมันทำให้เพลงรู้ว่าเพลงมี support foundation ที่แข็งแรงมากคนที่พร้อมที่จะอยู่กับเพลงไม่ judge เพลงไม่ judge เรื่องราวความรักของเพลงแค่นั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อเข้าใจแล้วเป็นพลังแล้วเป็นกำลังใจให้เพลงเดินก้าวผ่านเพลงในวันที่แย่เพลงเพลงบอกเลยว่าเพลงยังโชคดีที่เพลงยังหันไปแล้วเพลงยังเห็นคนที่รักเพลงจากใจที่จริงใจ
อย่างนั้นวันนี้เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรือยังครับหรือว่ายัง
ใช้ใช้คำว่าโสด
น่าจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ว่า getting there
เออ
รักตัวเองแล้วก็ เรามีคนที่รักล้อมรอบเราอยู่เราเปลี่ยนแปลงความรักนั้นเดินก้าวไปแล้วเพลงเชื่อว่าวันข้างหน้า สิ่งที่ดีๆจะรอเรา
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้มีได้พูดคุยกันไหมครับจบด้วยดีไหมหรือว่ายังไงบ้างครับ
จบด้วยการที่ ได้คุยกันแค่ครั้งครั้งครั้ง
ครั้งนั้น
ครั้งนั้นครั้งเดียวเลย
เดียวค่ะใช่ใช่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง
มันยังมีอะไรคาใจ
คุณแม่
คุณแม่
เราแม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่ support ยังไงบ้าง
คุณแม่คุณแม่เป็นคนให้เกียรติความรักของเพลงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วคุณแม่จะไม่เคยเข้ามาก้าวก่าย
อืม
คุณแม่มีหน้าที่แค่ support หัวใจลูกเพราะว่าคุณแม่เลี้ยงลูกมา คุณแม่ก็ถนอมหัวใจเพลงเพราะฉะนั้น คุณแม่ไม่ทำอะไรเลยนอกจากดูแลตรงนี้
ถ้าถ้าถ้าในแค่ได้คุยกันครั้งเดียวมันยังมีสิ่งที่ค้างคาใจหรือเปล่านะตอนนั้น
เพลงว่าเราคุยกันสองครั้งหลักๆค่ะจริงๆสองครั้งหลักๆที่ครั้งแรกอาจจะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน
อ่า
ครั้งที่สองเพลงเป็นคนขอคุยเองว่าสรุปแล้วมันคือยังไงนะเราเข้าใจตรงกันแล้วหรือยังเพราะว่าเพลงเพลงเข้าใจว่าเรา
อ่า
postpone แต่ postpone แปลว่าเรายังไม่ได้ เราพักสถานะไว้ตรงนี้แต่คำว่า เลิกคือแปลว่า cancel งานแต่งเพราะฉะนั้นในวันนั้นมันคือคำว่า
เออ
postpone แต่วันนี้เพลงได้คำตอบแล้วแล้วก็เพลงเคารพเพลงเคารพความตัดสินใจครั้งนั้นค่ะ
เพลงตอนนี้คือสถานะเราใช้คำว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
จะพูดยังไงก็ได้
เป็นไง
พอพอ move on ได้ยังจ๊ะเพลง
ให้ให้เวลาได้ร้องไห้เต็มที่ให้เวลาได้ฮีลเต็มที่ให้เวลาตกตะกอนเต็มที่แล้วก็วันที่เราพร้อมเพลงว่าเราจะรู้ตัวเราเองว่าเราพร้อมวันไหนนะวันนี้เพลงขอ ขอให้เพลงได้มีเวลาได้ฮีลกับมันได้อยู่กับมันได้ เขาเรียกอะไรบางวันก็ยิ้มบางวันก็ร้องไห้มันเป็นธรรมดาเพลงเพลงว่าให้เวลา
แสดงว่ายังร้องไห้อยู่
ให้กำลังใจเพลงเนาะ
สู้ๆค่ะโอเค
ใจเพลงใจค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คอมเมนต์บอกว่า